สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขา เสียใจบ้างไหมกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขามีความรู้สึกอย่างไร กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาเสียใจบ้างไหม กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขารู้สึกอย่างไรเนาะเขาเสียใจไหมรู้สึกอย่างไร เสียใจไหม เสียใจไหมจ๊ะ <coughs> ขอโทษค่ะ หล่นมาใบแรกชวับโอ้โหThe Empress หรอ The Empress เนี่ยจะถามว่ารู้สึกเสียใจไหม ไม่นะ <laughs> คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จริง แต่ในใจเขาชัดเจนค่ะ ว่าเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ที่เขารักค่ะ เขาไม่ได้เสียใจ เพราะว่าเขารักคุณค่ะ เขาชัดเจนอยู่ในใจ แต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ชัดเจน ก็ตามนะคะFive of Pentacles ก็มีหลายเรื่องที่เขาจะต้องจัดแจงจัดการรอคิวต่อแถวอะไรต่างๆที่แบบต้องเป็นไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นตอนทีละอย่าง ตอนนี้เขาโฟกัสที่แบบปัจจุบันว่าควรทำอะไรก่อนนะคะ แต่ถามว่าเสียใจไหมไม่เสียใจนะคะ เขาก็มีการรอเนี่ยถือเหรียญรออยู่ รอเพราะว่าเขาชัดเจนในใจแล้วว่าเป็นคุณ เขาชัดเจนในใจแล้วว่าเป็นคุณนะSeven of Cups เนี่ยเขาคิดถึงคุณตลอด เขารักคุณตลอด เขารักและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาชัดเจนของเขาเองในใจ แต่ความเป็นจริงไม่ได้ชัดเจน ก็เขาก็ไม่ได้เสียใจอะไร เพราะว่า คุณอยู่ในหัวใจของเขาเต็มๆอยู่แล้ว เขารักคุณ สองถ้วยออกมา เขาไม่ได้เสียใจ เพราะว่าเขารักคุณ ถึงแม้ว่าความเป็นจริงความยังชัดเจนไม่ได้ แต่ในใจของเขาชัดเจนอย่างแน่นอนว่าเขารักคุณ และเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณรักเขานะคะ นี่ไง Ace of Pentacles เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยนใจจ้า เขาไม่เปลี่ยนใจอย่างแน่นอน เขารักคุณ เขาชัดเจนของเขาอยู่ในใจ แต่ว่าเขาขอโฟกัสเรื่องของความเป็นจริงก่อน คืออะไรทำตอนนี้ได้เขาก็ทำไปก่อน อย่างเช่น การหาเงิน ทำงานหาเงินต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ โฟกัสที่ปัจจุบัน ส่วนคุณอยู่แบบตลอดเวลาอยู่ในใจเขาตลอดเวลาเขาชัดเจนค่ะ นะ เขาชัดเจนจ้ะ ขอให้คุณรอเขาก่อนนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในเขานะคะ ว่าเขารักคุณจริงๆนะคะ 9ถ้วยออกมาเขารักคุณจริงๆ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนั่นแหละ เขาดูพฤติกรรม เขาดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ตลอดนะคะ คุณก็ไม่มีอะไรน่าห่วงสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็มองอยู่ดูอยู่ คุณก็โอเคดี สบายดีนะคะKnight of Swords Knight of Wands นะคะ เขาก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็รู้อะว่าคุณอยู่ดีมีสุขสบายดี ส่องคุณตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยเป็นแปดถ้วยก็คือไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ action อะไร ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรคุณ แต่ว่าความชัดเจนของเขาน่ะอยู่ในใจ ความชัดคุณน่ะเป็นความชัดเจนในใจของเขา แต่การพฤติกรรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ บอกอะไรคุณ ไม่ได้ action อะไรนั่นเองนะคะSix of Wands แล้วก็ The Sun แม่หมอมองว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ นะ ยังไม่พร้อม แต่ว่าเมื่อเขาพร้อม นะ ก็มี plan อยู่ที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณก็มี plan อยู่ นะ ก็รอก่อน แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อม ถึงไม่พร้อมยังไงนะคะ เขาก็ไม่ได้เสียใจ เพราะว่าคุณคือความชัดเจนอยู่ในใจของเขานั่นเองนะจ๊ะ เอาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ นะมาดูซิว่า ตอนนี้ก็คือคุณชัดเจนในใจเขาแหละ แต่เขาไม่ได้ action อะไรไม่บอกอะไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะQueen of Cups ความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบ เขาก็ยังรักคุณ คนที่เขารักก็ยังเป็นคุณนะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร นะ คนที่เขารักก็ยังเป็นคุณนะ แล้วก็เป็น Two of Pentacles และสักวันหนึ่งนะ ไม่นานหรอก เขาจะ บอกคุณ เขาจะบอกความรู้สึกคุณนะคะ คือ The Hierophant นะคะคือเขาอะ ไม่ปล่อยให้เนิ่นนานหรอก นะ เขาไม่ปล่อยให้เนิ่นนานหรอก เพราะเขาต้องเสียคุณไปแน่ๆ ถ้าเขาปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้เนิ่นนาน เขาไม่ปล่อยแน่นอนนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มต้นกับคุณใหม่อย่างแน่นอนนะ เขาจะเริ่มต้นกับคุณใหม่อย่างแน่นอน ว้าวนะ King of Cup นะ แล้วก็ Queen of Cup ออกมา คุณทั้งคู่เป็นคู่รักกันอย่างแน่นอนนะคะสองถ้วยออกมา เห็นไหม คุณทั้งคู่ เป็นคู่รักกันอย่างแน่นอน ขอให้รอเขาก่อน เขาโฟกัสเรื่อง ภาระธุระอะไรของเขาก่อนก็รอรอรอนะคะ ความชัดเจนจะมีให้คุณอย่างแน่นอน ไม่นานเกินรอนะจ๊ะ เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน แต่ถามว่าตาม topic หรือหัวข้อว่าเขาเสียใจบ้างไหม กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาไม่เสียใจค่ะ เพราะคุณคือความชัดเจนในใจเขาค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ